และคลิปนี้ครับสำหรับคนที่มีความสงสัยว่า CosmoCube และ Cosmo X1 มีความแตกต่างกันยังไง วันนี้เลยเอา สอง เครื่องตัวขายดีครับ มาทำคลิปทดสอบเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ แล้วก็การสกัดกาแฟทั้ง สอง เครื่องนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง ถ้ามาดูในส่วนแรกก็คือส่วนของขนาดของ สอง เครื่องครับ ตัวที่เป็นไซส์ในการเปิดร้านกาแฟและเป็นไซส์แบบพอดีไม่ใหญ่เกินไปวางที่บ้านวางที่คอนโดแล้วดีอะผมว่าตัว CosmoCube อะขนาดมัน compact มากๆ แล้วมันสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ในมุมที่แบบไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ส่วน Cosmo X1 ตัวนี้เอาพูดตรงๆเนาะมันก็จะมีความหนากว่านิดนึง ความใหญ่กว่านิดนึง ซึ่งก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่ามันเป็นไซส์ commercial กว่า การจุ boiler ที่มีขนาดใหญ่กว่า sizing ของเครื่องที่มันใหญ่กว่าก็หมายถึง performance แล้วก็การใช้งานชงต่อเนื่องที่มันดีกว่านั่นเองเนาะ รวมถึงในเรื่องของดีไซน์ผมมองว่า สอง เครื่องนี้มันมีความคล้ายกัน ตัว Material เนี่ยตัวนี้คือเหมือนกันเนาะก็คือจะเป็นตัว สแตนเลสเหมือนกัน แต่ว่าตัว CosmoCube จะเป็นตัวทำสี ซึ่งก็จะมีสีขาวและสีดำแล้วก็เป็นแบบ matte เนื้อมันก็จะแบบมีความด้านๆ มันเรียบหรูไฮโซ ส่วนตัวนี้เนื้อมันจะเป็นสแตนเลสจะมีตัวสีที่คาดเนี่ยสีดำและก็สีขาวนะครับส่วนในเรื่องของการเติมน้ำเนาะของ สอง เครื่องนี้ก็จะมีตัวแท้งข้างหลัง ซึ่งสามารถเติมน้ำในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ แต่จะมีความแตกต่างเรื่องของขนาดไซส์ปริมาณน้ำที่เติม ถ้าเป็น Cosmo X1 เนี่ยสามารถใส่น้ำได้ สอง ลิตร ส่วน CosmoCube เนี่ยใส่น้ำได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร ส่วนในเรื่องของปุ่มฮะตัว Cosmo X1 เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ปุ่ม เราจะเห็นว่าตัวปุ่มเนี่ยจะมีปุ่มน้ำร้อนนะฮะ จะมีปุ่ม Single Shot Double Shot แล้วก็เป็นปุ่ม Manual สี่ปุ่มนี้มันสามารถที่จะเซตค่าต่างๆ ได้อย่างอิสระเลย อย่างเช่นน้ำร้อนเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่าเราอยากได้น้ำร้อนออกมาในปริมาณกี่วินาที เช่นต้องการเซตไว้อยู่ที่ สิบ วินาที แล้วก็สามารถกดค้างเพื่อให้ปริมาณน้ำไหลมา สิบ วิ แล้วเราก็ปล่อยมือ คราวนี้เครื่องมันก็จะจำค่า ส่วนไอการตั้งน้ำของปุ่ม Single Shot และ Double Shot อะของ Cosmo X1 อะใช้ตัวระบบ Flow Meter ซึ่งหลายคนอะถ้าอยู่ในวงการกาแฟอาจจะเข้าใจว่า Flow Meter มันคืออะไร แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้อยู่ในวงการกาแฟก็อาจจะงงๆนิดนึง ซึ่งไอ้ Flow Meter เนี่ยมันเป็นหน่วยการวัดน้ำที่วัดเป็น เอ็ม แอล ละเอียดมากๆ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งค่าปริมาณน้ำอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร เนี่ยก็หมายความว่าเครื่องมันจะทำการวัดน้ำโดยการพัดน้ำเนี่ยออกมาให้ได้ สามสิบ มิลลิลิตร มันก็จะมีความแม่นยำมากๆนั่นเอง ระบบ Flow Meter เนี่ยก็คือเป็นระบบเครื่องชงกาแฟใหญ่แบบ สอง หัวชงระดับหลักแสนขึ้นไป ก็ใช้ระบบนี้ ส่วนถามว่า CosmoCube การตั้งค่าน้ำเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัว Flow Meter แล้ว แต่จะเป็นระบบ Timer Timer คืออะไรก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเราต้องการเซตตัวปุ่มนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า วินาที ทุกครั้งที่เรากดเนี่ยมันก็จะจ่ายน้ำออกมา ยี่สิบห้า วิ โดยที่ไม่สนว่าน้ำจะออกมาเท่าไหร่ คราวนี้สิ่งที่มันอาจจะผันแปรบ้างก็คือเรื่องของการใส่กาแฟ ถ้าเราใส่กาแฟเดิมเช่น ปริมาณ สิบแปด กรัม หรือ ยี่สิบ กรัม แล้วใช้ความละเอียดเท่าเดิม tamp เหมือนเดิม แล้วก็ชงเหมือนเดิมกดปุ่มเดิม การคลาดเคลื่อนเนี่ยน้อยมากๆแทบจะไม่มีเลย แต่ก็จะมีแบบ error บ้างเช่น สมมุติเราใส่กาแฟเยอะขึ้น จากเดิมเราใส่ สิบแปด กรัมใช่ไหมแต่ว่าช็อตเนี้ยเราอาจจะใส่เป็น overdose ยี่สิบ กรัม tamp กาแฟแรงแน่นอนว่าปุ่มเนี้ยมันก็จะจ่ายออกมา ยี่สิบห้า วิ ฉะนั้นการไหลมันอาจจะมีปริมาณน้ำที่ไหลออกมาน้อยกว่าความที่ควรจะเป็น ก็อาจจะมีการแกว่งเรื่องของปริมาณบ้าง แต่ เอ็กซ์ วัน อ่ะก็สามารถจ่ายปริมาณน้ำออกมาได้แม่นกว่า เพราะวัดเป็น เอ็ม แอล นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ boiler ของ สอง เครื่องนี้ครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน ตัว CosmoCube เนี่ยจะเป็น สาม Thermal Box ซึ่งก็จะมีตัว boiler เนี่ยประมาณ หกร้อย มิลลิลิตร อยู่ สาม boiler วางเรียงกันเลย ซึ่งถามว่า สาม boiler มันดียังไงก็คือว่ามันสามารถแยกการใช้งานแบบอิสระเนาะ จริงๆอะผมมีคลิปรีวิวแยกเต็มๆ ทุกคนสามารถไปดูเพิ่มเติมถึง detail ได้ แต่ว่าวันนี้ให้ดูถึงการเปรียบเทียบละกันอ่ะสมมติผมชงกาแฟ หนึ่ง แก้วปุ๊บผม steam นมเนี่ยไอ้น้ำมันก็ออกมาเลย แต่ว่าไอ้น้ำที่ออกมาเนี่ยเอาตรงๆอ่ะมันก็คือไอ้น้ำที่มาจากตัว boiler หนึ่งที่มันผ่านการเร่งความร้อนให้เกิดขึ้น แล้วก็เกิดไอ้น้ำออกมา ซึ่งถามว่าความแรงมันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน เนี่ยมันเป็นระบบ Duo Boiler ซึ่งเป็น boiler ใหญ่ แปดร้อย ซีซี แล้วก็ หนึ่ง ลิตร ซึ่ง แปดร้อย ซีซี เนี่ยมันก็คือตัว Coffee Boiler ครับ ส่วน หนึ่ง ลิตรเนี่ยก็คือเป็นส่วนของ steam นี่ เราจะเห็นว่าเวลา steam ออกมาเนี่ยอ่ะดูแรง steam เนี่ยมันก็จะแบบออกมาแรงสม่ำเสมอมากๆนั่นเอง เครื่อง CosmoX วัน ตัว steam มันใหญ่มากกว่า หนึ่ง ลิตร มันมีขนาด boiler ที่ใหญ่กว่าตัว Cube เนี่ยประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งเท่า ฉะนั้นมันจึงจุไอ้น้ำได้เยอะนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของขนาดของหัวชงเนาะผมมองว่าตัวเนี้ยที่เป็นแบบ area ในการชงกาแฟระหว่าง drip เทถาดน้ำทิ้ง และตัวเนี้ยของ เอ็กซ์ วัน เนี่ยค่อนข้างมี space เยอะมาก แล้วก็มีตัวตะแกรงเนี่ยให้ ซึ่งจริงๆ เครื่อง Cube ก็มีตะแกรงให้นะ แต่ว่าพอมาเทียบกันแล้วเนี่ยตัว เอ็กซ์ วัน เนี่ยก็จะมีความสูงกว่าประมาณสัก ห้า เซนถึงประมาณ เจ็ด เซนโดยประมาณนะฮะ หมายความว่าเราสามารถใช้แก้วคาเฟ่เราสามารถใส่ถ้วยไอศครีม หรือเราสามารถใช้แก้วแบบไซส์ใหญ่ สิบหก ออนซ์เนี่ยวางข้างใต้ได้เลยในการที่จะชงกาแฟ ส่วนถามว่า CosmoCube อ่ะมันแคบไหม มันก็ไม่แคบนะจริงๆ คือมันก็เป็นลักษณะของ tall cup เหมือนกัน แต่ว่า sizing ของมันเนี่ยก็จะต่ำกว่านิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ในส่วนของเกจวัดเนาะก็จะสลับด้านกันมา ถ้าเป็นตัว CosmoX วัน เนี่ยเกจมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้าเราหันหน้าเข้าเครื่อง ส่วนตัว CosmoCube จะอยู่ขวามือเรา ซึ่งไอ้สองตัวนี้มันก็จะบอกว่าแรงดันในการสกัดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณกี่บาร์ หน้าจอฮะของ สอง เครื่องนี้ หน้าจอ display มันอาจจะดูเหมือนกัน แต่ฟังก์ชันมาไม่เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่า CosmoCube เนี่ยเหมาะกับร้านคาเฟ่ขนาดเล็ก หรือขนาดแบบกลางใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ เอ็กซ์ วัน อ่ะมันจัดในเรื่องของฟังก์ชัน เรื่องของเซ็นเซอร์อุณหภูมิต่างๆ มาเยอะแยะมากมาย ซึ่งไอ้หน้าจอตัวนี้เราสามารถเล่นได้อย่างแรกก็คือดูเรื่องของ shot timer ก่อน นี่มีบอก shot timer ว่าตอนนี้ในการสกัดช็อตหนึ่งช็อตมันใช้ระยะเวลากี่วินาที อย่างที่สองก็คือการปรับในเรื่องของ อุณหภูมิฮะ เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาจนถึง หนึ่งร้อยสิบ องศา ซึ่งเราก็สามารถเล่นอุณหภูมิแล้วก็การสกัดเนี่ยได้เยอะ เล่นอุณหภูมิมันดียังไงก็คือว่าถ้าเกิดบางทีเรามีกาแฟตัวหนึ่งแล้วเราต้องการเพิ่มการ extraction ให้มันสกัดออกมาได้มีความเข้มขึ้น กาแฟร้อนขึ้น เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับกาแฟเลย ไม่ต้องปรับความละเอียด ไม่ต้องเพิ่มปริมาณ ไปเล่นกับอุณหภูมิแทน จากเดิม เก้าสิบสี่ องศาอาจจะไป เก้าสิบหก องศา เก้าสิบห้า องศา เพื่อเล่นอุณหภูมิตัวนี้ หรือเราอาจจะมีกาแฟบางตัวที่มันเหมาะกับการใช้อุณหภูมิแบบไม่ต้องร้อนมาก เพื่อดึง fruity ดึงความเปรี้ยวของกาแฟออกมา แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิเป็นสัก เก้าสิบสอง องศา หรือ เก้าสิบเอ็ด องศา มันก็มีความ flexible ในการใช้งานเนี่ยเยอะกว่าเดิมนั่นเอง ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบเนาะก็คือเรื่องของการเล่น pre-infusion เราสามารถปรับ pre-infusion ได้ หรือว่าปิดก็ได้นะ ถ้าปิดก็คือจะเป็นเลขศูนย์ แต่ถ้าเกิดเราต้องการปรับ pre-infusion สี่ วินาที เราก็ปรับไปที่ พี ศูนย์ สี่ แล้วก็ลองกดจ่ายดูปึ้ง เนี่ยมันก็จะหยุด สี่ วิ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มสกัดต่อวินาทีที่ ห้า ประมาณนั้น ฉะนั้นเนี่ยถามว่าไอตัว pre-infusion เนี่ยมันสามารถปรับได้ตั้งแต่ หนึ่ง วิจนกว้างไปถึง สามสิบ วินาที ก็มีเลนให้เล่นเยอะแยะมากมายเลย ส่วน CosmoCUBE ตัวนี้เนี่ยหน้าจอทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกก็เหมือนกันเลย ก็คือเรื่องของ Shot Timer ที่เราเห็นเนาะ แต่ส่วนการตั้งอุณหภูมิเครื่องนี้ไม่สามารถตั้งอุณหภูมิได้ โดยเขาจะเซตมาอยู่ที่ค่ามาตรฐานโรงงานก็คือ เก้าสิบสี่ องศา แล้วก็สามารถเล่นในเรื่องของ pre-infusion ได้เช่นกันนะฮะ นี่เราสามารถเล่น pre-infusion ได้เหมือนกันเลย อ่ะสมมติ สาม วิเนาะ ก็ลองดู <coughs> เนี่ยมันก็จะหยุด วิที่ สี่ ก็จะเริ่มจ่ายกาแฟอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทั้งสองเครื่องนี้ก็เป็นปั๊ม vibration เหมือนกัน ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมในการชงกาแฟต่อเนื่องแบบประมาณ หนึ่งร้อย แก้วต่อวัน ผมคิดว่าเพียงพอมากๆ ถ้าเป็น CosmoCUBE เนี่ยวันหนึ่งรองรับเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ถึงประมาณ เจ็ดสิบ แก้วโดยประมาณ ส่วนถ้าเป็น CosmoX วัน ตัวนี้สามารถรองรับปริมาณตั้งแต่ แปดสิบ แก้วถึง หนึ่งร้อย แก้วแบบสบายๆ ซึ่งเราก็เคยทำคลิปทดสอบการชงแบบ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งร้อย แก้วกับเครื่องนี้มาแล้วนั่นเอง ส่วนการ steam ของ สอง เครื่องนี้ก็เป็นแบบคันโยกเหมือนกันเลยนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูเรื่องการ steam ของ สอง เครื่องกัน พร้อมกันนะ นี่ เห็นป่ะ อันนี้มาก่อนละ เร็วกว่า แล้วก็จากเนี่ยเนื้อมันก็จะแบบแรงกว่า นี่ อ่า ซึ่งถามว่ามัน steam ง่ายไหม มัน steam ง่ายทั้งสองเครื่อง แต่ตัวเนี้ยความเร็วความแรง performance อ่ะมันก็สูงกว่านั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยนอกเหนือจาก boiler ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทั้งสอง boiler ระบบ flow meter ที่จ่ายน้ำแม่นยำมากขึ้น เรื่องการตั้งค่าต่างๆที่แบบเสถียรมากๆ การ steam นมต่างๆ การเล่น pre-infusion ต้องบอกว่ามันก็เหมาะกับ commercial แบบจ๋าๆเนาะ ส่วนตัว CosmoCUBE อ่ะก็จะเหมาะกับร้านกาแฟขนาดเล็ก หรือ home cafe เดี๋ยวนี้คนนิยม เปิดร้านกาแฟในบ้านและขายผ่าน Grab ร้านอาหารหรือร้านกาแฟจริงๆก็ใช้ CosMO CUBE เยอะ และ สอง เครื่องนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีมากๆติด หนึ่ง ใน ห้า ของ Top Seller ของ WorldWideCoffee เลย แต่ขอเสริมเรื่องสำคัญของ CosMO CUBE อีกนิดนึงครับ ซึ่งตัว CosMO CUBE เนี่ยจะมีระบบการหยุดทำงานฮะ หลังจากที่เราไม่ได้ใช้ สามสิบ นาที เพื่อเป็นการ save พลังงานนั่นเอง แต่หากต้องการ standby ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องคอยกดปุ่มเนี่ยผมแนะนำเป็น CosMO X1 ดีกว่าครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองสกัดช็อตเนาะให้ดูว่าทั้งสองเครื่องนี้ช็อตที่ออกมามันมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไง แล้วก็เราจะลองเล่นในเรื่องของการ steam นมดูว่า steam นมออกมาแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยวินาทีในการ steam นมในปริมาณเท่ากัน อะไรใช้เวลาเยอะหรือน้อยมากกว่า แล้วก็คุณภาพนมต่างกันยังไงบ้างนั่นเอง เริ่มจาก CosMO CUBE ก่อน อันนี้เราใช้ปริมาณกาแฟ สิบแปด กรัม ลองดูเนาะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ดูนะ นี่การไหลหุย นี่ โอเค อันนี้เมื่อกี้เราเปิดตัว pre-infusion อยู่ที่ประมาณ สี่ วินาทีนะครับ นี่ผลลัพธ์ที่ได้ ช็อตนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ปรับกาแฟให้แบบละเอียดมากนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นช็อตที่โอเคมากๆเลยการไหลของช็อต เดี๋ยวลองมาดูการ steam นมบ้างของเครื่องนี้ จับเวลาให้หน่อยดิ เอาจริงๆมันมัน steam ง่ายทั้งคู่อ่ะ เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้มันก็เป็นรุ่นแบบ คือมาตรฐานมันมันดีมากๆอยู่แล้ว steam แบบเนียนมากนุ่มมาก โอเค เนี่ยนมที่ได้เนาะ ลักษณะของเนื้อนม นี่ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเนาะเรื่องของเนื้อนมที่ได้ มาดูรุ่นพี่กันบ้างดีกว่าเนาะกับ CosMO X วัน โอเค ปึ๊บ นี่ ต้องบอกว่าช็อตแบบสวยเหมือนกันอะ คือต่างกันตรงไหนก็ตรง boiler แหละของ เอ็กซ์ วัน มันก็จะมีขนาด boiler Coffee Boiler ที่ใหญ่กว่าประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นั่นเองเนาะ เนี่ยคือถ้าถามว่าช็อตกาแฟการไหลการสกัดเนี่ยผมว่าทั้งสองตัวนี้ทำได้แบบในความรู้สึกนะคือดีอยู่แล้วอะอ่ะโอเคมาดู steam เนาะจับเวลา อันนี้ steam แรงกว่านะ รู้สึกได้เลย แล้วก็เรื่องของการหมุนวนนมเนี่ย ดี perfect มากๆ หยุดครับ เท่าไหร่นะ สิบเจ็ด วินาทีก็โดยเฉลี่ยปริมาณนมเท่ากัน เฮ้ย เนื้อดีมาก คือเอาตรงๆคือรู้สึกว่าเนื้อแอบดีกว่า เนื้อดีกว่า Cosmo Cube นะ การ steam นะ และนี่แหละก็เป็นผลลัพธ์ของทั้งสองเครื่องเนาะซึ่งถามว่าเครื่องนี้เหมาะกับใครผมบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่เริ่มต้นในการทำธุรกิจกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นสเกลแบบเริ่มต้นเล็กๆ คนที่ศึกษาเรื่องกาแฟ อยากมีเครื่องชงกาแฟดีๆ ไว้ชงเองที่บ้านออฟฟิศร้านอาหารต่างๆ ผมว่า CosMO CUBE ก็ถือว่าตอบโจทย์ ส่วน เอ็กซ์ วัน อ่ะผมมองว่าก็เหมาะกับคนที่เน้น performance อีกระดับหนึ่ง ถ้าอยากได้ feeling ของการชงกาแฟกับเครื่องใหญ่เครื่อง commercial ได้การ steam แบบเทพๆ เรื่องการเล่นอุณหภูมิต่างๆ กับกาแฟมีความหลากหลาย ผมว่า เอ็กซ์ วัน คือตัวจบฮะ เครื่องเดียวที่คุณสามารถที่จะต่อยอดตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องกาแฟ พร้อมกับเริ่มทำธุรกิจจากมันได้เลย แล้วก็สุดท้ายครับขอฝากแบรนด์ Cosmo ไว้กับทุกคนด้วยนะครับ Cosmo เป็นแบรนด์ที่เราแบบตั้งใจในการทำมากๆ แล้วก็ทุกโมเดลที่เราขาย ไม่ว่าจะเป็น CosMO X วัน CosMO CUBE หรือว่าน้องใหม่ Cosmo Ivory เราเป็น Exclusive เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะฮะ ฉะนั้นก่อนซื้อทุกครั้งดูด้วยว่าเป็นแบรนด์ Cosmo หรือเปล่านะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะถามว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนก็ตาม WorldwideCoffee ทุกสาขาหรือว่าสามารถแชทเข้ามาคุยตามแบบ ไลน์ แอดของ WorldwideCoffee ได้เลย แต่ตอนนี้ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางครับ ก็คือช่องทางของ Shopee นั่นเองก็จะมีแบรนด์ใหม่ชื่อว่า Cosmo Official Online ครับ เป็นแบรนด์ Cosmo โดยตรง และเป็น Shopee Mall ด้วย ซึ่งการเป็น Shopee Mall ได้หมายความว่าเราได้เป็น Authorized Dealer license อย่างเป็นทางการของแบรนด์นี้นะครับ ส่วนใครครับที่สนใจอยากจะมาทดลองเครื่องทดลองชิม อยากลองเล่นฟังก์ชันต่างๆ รวมถึงสัมผัสเครื่องจริง สามารถติดต่อได้ที่ WorldwideCoffee ใกล้บ้านท่านทุกสาขาเลยครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่างๆของ WorldwideCoffee ด้วยสำหรับ อี พี นี้ผมหวังว่าคงจะเคลียร์ข้อข้องใจนะฮะ เอา สอง รุ่นมาเปรียบเทียบให้เห็นจะๆติดตามชมใน อี พี หน้ากันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ